Welcome to channel Uranians Scarlet.
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมเปิดช่องใหม่ชื่อช่อง Uranian Scarlet ก็จะเป็นช่องที่ใช้การนำเสนอโดยการใช้ภาพประกอบของไพ่ทาโร่ แต่ใช้หลักการการอ่านของดวงดาวยูเรเนียนนะครับ คนที่สนใจและอยากให้การสนับสนุนช่องนี้ดูฟรีนะครับ ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ก็กดติดตาม Subscribe ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ
Welcome to channel Uranians.
ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภคนดูคลิปนี้และชาวราศีสิงห์ ชาวราศีพิจิก ชาวราศีกุมภ์คนดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศีเลย ถ้าคุณมีดวงดาวอยู่ในราศีพฤษภ เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดาวอะไรก็แล้วแต่ คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ สิบห้า เดือน สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ สองวันถึงสามวัน เกินหลัง สองวันถึงสามวัน อิทธิพลบวกลบ เจ็ด วัน คราวนี้สมการก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ศูนย์รังสีกับดาวศุกร์เท่ากับจุดเจ้าตาเมริเดียน ความหมายจะแปลว่า ได้รับความรักใคร่บูชาจากสตรี ชอบทำตัวเป็นมารดา ความรู้สึก ความรัก สตรีที่กำลังมีความรัก ชั่วโมงแห่งความรัก ความเป็นแม่ การมีครรภ์ คือความหมายเนี่ย โดยภาพรวมเนี่ย มันจะเป็นสมการที่ดีมาก ทีนี้เนี่ย เราจะมาลงรายละเอียดทุกราศีเลย ถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตา หรือค่าองศาของดวงดาวอยู่ที่ สิบหก องศา ราศีพฤษภ ห้าสิบสอง ลิตา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นนะคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่อยู่ตำแหน่งนี้ เลื่อนไปก็จะเกิดขึ้นนะคุณลดลง เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทีนี้เนี่ย จุดที่มาศูนย์รังสี ดาวสองตัวรวมกันเรียกศูนย์รังสี ก็คือดาวศุกร์กับจุดเจ้าตาจันทร์ center เนี่ยเรียกว่าศูนย์รังสี จุดที่ศูนย์รังสีเนี่ยอยู่ค่าองศาของราศีตุลก็คือเรื่องของดาวศุกร์ความรักความสุขใจเรื่องเงิน อันนี้เนี่ยถ้าอธิบายในเรื่องของการงานการเงินความสำเร็จเนี่ย ก็จะหมายถึงว่า ช่วงนั้นเนี่ย คุณจะได้ความสำเร็จ ยกตัวอย่างสมมติว่าถ้าคุณขายของ คุณทำงานคุณ คุณอาจจะได้ลูกค้ารายใหม่ หรือคุณอาจจะได้เงิน เงินบางงาน หรือว่าความสำเร็จ ความสำเร็จที่เรารอคอย หรือบางคนทำงานอยู่ในองค์กร คุณอาจจะได้ เอ่อ งานที่คุณทำอาจจะเป็น งานที่คนอื่นเขา ยอมรับหรือเขาเชื่อมั่นว่า เราสามารถทำได้ดีโดดเด่นหรือว่า สามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้ หรือคุณอาจจะได้ความรับผิดชอบหน้าที่ใหม่ คือ มันเป็นเรื่องของความสุขใจ เรื่องของเงิน จุดที่มาสู่ตรงสีก็คืออยู่ในราศีตุล ก็คือเรื่องของดาวศุกร์ คราวนี้เนี่ย ถ้าลงในรายละเอียดนะ จุดเจ้าตาจันจันก็หมายถึงอารมณ์ความเป็นแม่ผู้หญิงในบ้านของที่เราชอบ คราวนี้เนี่ยจุดเจ้าตาจันเนี่ยค่าองศาของเขาอยู่พิกัดของราศี มิถุนมิถุนก็คือดาวพุธ อันนี้เนี่ยก็จะหมายถึงว่า ช่วงนั้นเนี่ย ตัวของคุณเนี่ยจะมีเรื่องของ การติดต่อ เรื่องของเรื่องของเอกสารสัญญา การเดินทาง การเจรจาที่ทำให้คุณได้รับความสุขใจอย่างที่ผมยกตัวอย่างอ่ะ เช่น อาจจะมีคนมาซื้อของคุณมากขึ้น หรืออาจจะเป็น จุดที่ทำให้เราเนี่ย รอคอยเรื่องของ เอ่อการตอบรับ เรื่องของเอกสารบางอย่าง หรือ การที่เรารอคอยอะไรบางอย่าง เราช่วงนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่คุณจะได้เรื่องของ ความสำเร็จ ความสำเร็จที่ เกี่ยวกับการติดต่อ และถ้าลงในรายละเอียดเนี่ย จุดเจ้าตาจันอยู่ในเรือนตาที่สี่ ก็คือความการเรียนรู้ความเป็นบ้าน สิ่งที่เราจะได้ของที่เรา รอคอยถูกใจ แล้วก็ เอ่อ มันจะเป็นเรื่องของ การติดต่อ ความสำเร็จการเดินทาง เช่น คุณอาจจะมีลูกค้าเอ่อที่มาติดต่อกับคุณ โดยที่ว่าคุณเองก็เหมือนแบบ ไม่ได้คาดคิด มันแบบเราก็ไม่ได้คาดคิดว่าแบบ เอ๊ะจะมี จะมีลูกค้ามาหรือว่า เขามาหาคุณหรือ เพราะว่าคุณมีทักษะพิเศษบางอย่างที่เหนือกว่าคนอื่น เพราะว่ามีดาวทิพย์แอนเมตอสอยู่ก็คือคุณอาจจะมีความทนทานบางอย่าง ความทนทานหรือว่า มีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาบางอย่าง หรือบางคนแบบทำงาน อยู่ในองค์กรอย่างเงี้ยก็คือ คุณจะเหมือนแบบ อาจจะได้รับการติดต่อบางอย่างที่ เราเองจะต้องเข้าไปแก้ไข เข้าไปช่วย เพราะว่าเหมือนเขาเห็นความสำคัญของคุณ ว่าคุณทำในสิ่งนี้ได้ เพราะว่าคุณรับกับสภาวะความกดดันได้ ก็คือดาวทิพย์แอนเมตอส แล้วก็ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็คือเรื่องของความรักความสุขใจและเรื่องของเงิน ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยเขาอยู่ในราศีเมษก็คือการเกิด ก็คือดาวอังคารก็คือการเกิดขึ้น จะมีการเกิดขึ้นใหม่ที่ทำให้คุณได้รับความสุขใจ ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยค่าองศาของเขาเนี่ย เขาอยู่ยี่สิบหกองศาราศีเมษห้าสิบเจ็ดลิบดา อันนี้ก็คือถ้าลงรายละเอียดที่ลึกนะ เขาอยู่ค่าพิกัดของราศีกุม ก็คือ คุณจะมีการติดต่อ แบบที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝัน ความสุขใจที่คุณมาแบบฉับพลัน เช่น คุณอาจจะมีการติดต่อทางโลกออนไลน์ การติดต่อแบบกับ ชาวต่างชาติ การติดต่อแบบที่คุณไม่ได้คาดคิด หรือเป็นการติดต่อที่รวดเร็ว แล้วก็คุณสามารถที่จะแบบแก้ปัญหาบางอย่างได้รวดเร็ว และก็สามารถที่จะแบบ ทำแล้วว่า มีคน ถูกใจกับผลงานของเรา เรื่องที่แบบ เป็นการที่แบบเหมือน เอ่อลูกค้ามาหาคุณเขาต้องการให้คุณทำตรงนี้ แล้วคุณก็ทำได้ ทำได้แบบรวดเร็ว นี่คือยกตัวอย่างนะ หรือแบบว่า เอ่อคนในองค์กรเขาก็ให้คุณทำ คุณก็ทำงานตรงนี้ได้ เป็นเรื่องของ การติดต่อบางอย่าง แล้วก็ คนที่เขาติดต่อเนี่ยเขาถูกใจ คุณก็จะได้เรื่องของ เอ่อ ความรู้สึกที่ดี ชั่วโมงแห่งการ เช่น คุณทำงานชิ้นนี้ได้ เขาก็แบบว่า เออ ชื่นชมคุณ หรือว่า สมมุติว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัว คุณอาจจะได้ เอ่อ ข้อเสนอพิเศษ หรือ ผลประโยชน์บางอย่างที่เรารู้สึก มันคือความพอใจเราอ่ะ มันก็จะเข้ากับสมการที่บอกว่า ชั่วโมงแห่งความรัก ชั่วโมง เป็นชั่วโมงที่แบบความรู้สึก คือมันจะเป็นเรื่องของแบบเงินผลประโยชน์อ่ะ คือมันเป็นสมการที่โดยภาพรวมนะ มัน มันดีอ่ะ คราวนี้เนี่ย แล้วก็มาแบบฉับพลันเนี่ย มีดาวยูเรนัสอยู่ มีดาวยูเรนัสอยู่ในราศี เอ่อ พฤษภของคุณ แล้วก็ ดาวยูเรนัสเนี่ยกับ เอ่อ ดาวศุกร์เนี่ย เขาอยู่ในเรือนชะตาที่สาม ซึ่งเรือนชะตาที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเอกสารสัญญา การเดินทาง การติดต่อ การพูดคุยเจรจา คือมันจะเป็นเรื่องที่คุณจะต้องมีการติดต่อ คราวนี้เนี่ยถ้าลงในรายละเอียดที่ลึกเข้าไปอีก เอ่อ มาโยงกับเมริเดียนใช่ไหม เมริเดียนนี่คือจิตวิญญาณสัญชาตญาณสามัญสำนึก สามีพ่อ คราวนี้เมริเดียนเนี่ยอยู่ใกล้ติดกับดาวเสาร์ ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยก็จะเป็นดาวประจำราศีของเดือนมกราคมก็คือ ราศีมกรก็คือแคปริคอน ไม่ใช่ราศีมังกรนะ อธิบายก่อน ราศีมังกรก็คือการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ คือ ดาวเสาร์อยู่ในราศีแคปริคอนก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเล อันนี้ก็คือปรัชญาก็คือ อยู่บนหน้าผาได้ แพะภูเขา เดินขึ้นหน้าผาตั้งชันไม่มีสัตว์ไหนทำได้บนโลกใบนี้ มีแต่แพะภูเขาเท่านั้น อันนี้เนี่ย ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็จะเปรียบเหมือนเสมือนว่า เอ่อตัวเราเนี่ย สามารถที่จะแก้ปัญหายากๆได้ หรือแบบ งานที่คนอื่นเขาไม่ทำแล้วเขา ไม่มีใครทำได้แล้วคุณสามารถทำได้ หรือคุณอาจจะมีสินค้าบางอย่างที่คนอื่นเขาไม่มี คุณมีหรือว่าคุณอาจจะแบบ มีความสามารถพิเศษบางอย่าง ในการที่คุณแก้ปัญหาตรงนั้นแล้วก็ เหมือนเป็นการลงทุนที่แบบว่า เออคนมาติดต่อคุณแล้วเขาพอใจอ่ะ เหมือนแบบ เออ เขาไปหาคนอื่นแล้วเขาทำงานแบบไม่ไม่ได้เรื่องไม่ได้ดีแต่เขามาหาคุณแล้วคุณทำงานตรงนี้ได้ดี หรือสามารถที่จะไปแล้วว่า คุณอาจจะทำงานเก่าที่ค้างค้างมานานแล้วประสบความสำเร็จ ความสำเร็จที่ เรารอคอย คนอื่นรอบๆข้างรอคอย เป็นความสำเร็จที่เรามีความรู้สึกว่าแบบ มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นแบบที่เรารอคอยมันเลยเป็นชั่วโมงแห่งความความสุขใจของเรา แล้วก็ จิตเจ้าตาโหนด ทำมุมศูนย์องศากับดาวอังคาร โหนดอังคารเนี่ยก็จะแปลความหมายว่าการสัมผัส กิจกรรม ที่มีผลมีผล คราวนี้เนี่ย ก็คือ มันจะเป็นเรื่องที่เราจะต้อง ผูกพันกับคนที่เราคุ้นเคย เพราะว่าจุดเจ้าตาโหนดโหนดนี้ก็คือแบบเช่น ความหมายแปลว่าคนที่สนิทคุ้นเคยกับคุณ อาจารย์ลูกศิษย์ลูกค้าเจ้านายเราหรือว่าคนที่ทำงานร่วมเรา แล้วก็ เช่นมีคนเอางานมาให้คุณคุณก็ต้องทำ แล้วเป็นสิ่งที่คุณแบบ เป็น เหมือนทำแล้วได้ผลประโยชน์ เพราะดาวอังคารก็อยู่ข้างองศาของราศีตุล ราศีตุลก็คือเรื่องของ ดาวศุกร์ก็คือเรื่องของเงิน คือประมาณว่า เขาว่าติดต่อคุณเห็นแล้วคุณก็ปฏิเสธไม่ได้แต่คุณทำแล้วคุณสามารถทำแล้วประสบประสบกับความสำเร็จความสำเร็จที่มากมาย บางคน ทำธุรกิจส่วนตัว คุณอาจจะได้ผลประโยชน์ก้อนใหญ่ หรือบางคนทำงานอยู่ในองค์กร คุณอาจจะ ทำงานชิ้นนี้แล้วประสบความสำเร็จ ความสำเร็จที่มาก เป็นเรื่องของกิจกรรมที่เราจะต้องพบเจอ แล้วก็ปฏิเสธยาก แต่คุณทำแล้วเนี่ยคุณจะได้ เอ่อการยอมรับเพราะว่า จุดที่มาสู่ราศีทำมุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศากับดาวทิพย์คิวปิโด คิวปิโดก็คือครอบครัวหมู่คณะ มันเปรียบเหมือนดาวศุกร์ แล้วก็อยู่ พิกัดของราศีแคปริคอนมังกรก็คือดาวเสาร์ ก็คือความสุขที่ถูกจำกัด ว่า จะต้องเป็นเราเท่านั้นที่เราจะต้อง เข้าไปดำเนินการเข้าไปทำ แล้วก็คนเขาก็อยากจะมาติดต่อกับตัวของเราเอง เพราะเราจะเป็นคนที่มีทักษะ พิเศษที่โดดเด่น คือ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพราะว่าผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ general reading การอ่านดวงโดยภาพรวม อันนี้คือผมเจาะจง เจาะจงว่าจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน แต่ว่า คุณก็ไม่ต้องมาเชื่อผมนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ผมอยากให้คุณ ไปพิสูจน์ไปกับผม คุณเอากระดาษปากกาจด ที่ปฏิทินคุณที่โต๊ะทำงานคุณ คุณจะได้ไม่ลืม ถ้าคุณไม่จด คุณก็จะไม่ได้ไปพิสูจน์ไปกับผม แล้วมันก็จะผ่านไป คือผมถึงบอกว่าเราไปพิสูจน์กันเลย เพราะผมอ่านจากวงโคจรจริงไง ดาววงนอกก็คือดาวที่โคจรจริงใน ระบบสุริยะจักรวาลนะ นะเอ่อวันที่ อย่างที่บอกอ่ะก็คือ ช่วง สิบห้า สิบห้า เดือนพฤศจิกาสองห้าหกสาม แล้วก็แต่คุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณด้วยนะ เพราะว่าคนที่ดูคลิปผมเนี่ย ร้อยคนก็ร้อยอาชีพ แล้วก็เกิดคนละจังหวัดใช่ไหม Meridian Ascendant ก็ คนละเวลา แล้วก็จะมี เพื่อนเจ้านายลูกค้าแต่ละคนก็จะแตกต่างกัน บางคนอาจจะเจอสิ่งแวดล้อมที่ดี บางคนเจอสิ่งแวดล้อมที่เห็นแก่ตัว มีหลายประเภท แต่ผมกำลังจะบอกว่า อารมณ์และความรู้สึกที่ผมพูดเนี่ย จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน แต่ จะเป็นลักษณะที่คุณจะต้องไปประยุกต์กับอาชีพของคุณ แต่อารมณ์และและแบบเนี้ยจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ผมถึงแนะนำว่าเราไปพิสูจน์กันไง ไม่ต้องมาเชื่อผม เราไปพิสูจน์กันเลย แล้วก็ เอ่อ อันนี้เนี่ย มันก็จะเป็นสมการที่ดีเรื่องงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทีนี้ดาวมันจะมีสองด้าน มันจะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ไม่ดี มันอยู่ที่โครงสร้างของคุณ เช่น จุดที่มันสุดลงสีของคุณมีดาวเสาร์ดาวยูเรนัส เอ่อ ดาวเนปจูนอยู่ มันก็จะอาจจะเป็นเรื่องของด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจุดที่มันสุดลงสีของคุณในราศีพฤษภเนี่ย มีดาวศุกร์ดาวพฤหัส เอ่อ ดาวที่มันเหมือนแบบเป็นโครงสร้างที่ดีอ่ะ มันก็จะเป็นด้านบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทีนี้มันอยู่ที่ดาวกำเนิดของคุณเนี่ย ที่คุณเกิดมาบนโลกใบนี้ ดวงดาวแต่ละคนมันจะวางตำแหน่งไม่เหมือนกัน มันจะอยู่ในราศีแตกต่างกัน แล้วก็ค่าองศา ค่าลิปดา มันจะแตกต่างกัน อันนี้ผมอธิบายแบบขั้นลึกเลย เพราะว่าบางคนอาจจะถามว่า อ้าว ทำไมต้องอธิบายทั้งดีและไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ดีอย่างเดียวไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะบอกดาวมันมีสองด้าน แต่มันอยู่ที่โครงสร้างของดาวกำเนิดของคุณด้วย ทีนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของความรักที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะหมายถึงว่า ช่วงนั้นเนี่ย คุณจะ มีการติดต่อกับ ของที่คุณถูกใจ เหมือนแบบคุณจะได้ของที่คุณถูกใจ หรือว่าความรู้สึกอารมณ์ที่เรา พอพึงพอใจมาก เพราะว่าสมการเนี่ยถ้าอ่านตามความหมายเนี่ย คือเรียกว่าดีอ่ะ มันแปลว่าความรู้สึกความรัก การได้ความรักใคร่บูชาจากสตรี เอ่อ สตรีที่กำลังมีความรัก ชั่วโมงแห่งความรักอ่ะ คือมันเป็น เป็นด้านดีอ่ะ แต่บางคน ก็อาจจะบอกว่าถ้าไม่เป็นเรื่องของความรักเป็นเรื่องอื่นได้ไหม แบบหนูไม่มีความรักหรอก ความรักหนูดีอยู่แล้ว มันก็จะหมายถึงคุณอาจจะได้เงินผลประโยชน์ดีๆที่ตามมา เพราะว่าดาวศุกร์มันจะแปลว่าความรักความสุขใจแล้วก็เรื่องเงิน คราวนี้เนี่ยช่วงนั้นคุณอาจจะมีใครดีๆมาคุยกับคุณหรือว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ เจรจาที่แบบไม่ได้คาดคิดคาดฝัน อาจจะมีการติดต่อชาวต่างชาติ หรือว่าจะเป็นการติดต่อทางโลกออนไลน์ มีคนมาทักคุณ เอ่อ หรือว่าคุณโพสอะไรไป มีคนอาจจะกดไลค์ชอบคุณใน Facebook อะไรประมาณนี้ หรือการติดต่อทางโลกออนไลน์โปรแกรมหาคู่ทางเรื่องอินเทอร์เน็ต เพียงแต่ว่าคนที่คุณเจอเนี่ยจะเป็นคนที่มีข้อจำกัด เพราะว่าเจอกับเมริเดียนกับดาวเสาร์ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณน้อยกว่าคุณรวยกว่าคุณจนกว่าคุณอายุมากกว่าน้อยกว่า แตกต่างกันหรืออยู่คนละสัญชาติอยู่คนละประเทศ หรืออยู่ห่างไกลกันที่ ติดต่อด้วย ข้อจำกัดก็คือทางโลกไซเบอร์ ยังไม่สามารถที่จะแบบ เจอตัวกันเป็นๆอย่างเงี้ยก็ได้ ก็คือเป็นข้อจำกัด ข้อจำกัดที่ที่เหมือนแบบ เราเองอ่ะ ไม่สามารถที่แบบหลีกเลี่ยงได้ หรืออาจจะเป็นลักษณะที่ว่า เออ คนเก่าๆที่เราเคยคุยเคยคบ เขาอาจจะอยากมาคุยกับเรามากขึ้น หรืออาจจะแบบปรับความเข้าใจกับตัวเรามากขึ้น แบบเนี้ยก็ได้ อันนี้เนี่ยก็คือด้านบวกของความรักที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เนี่ยจะสรุปถ้าเป็นด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องงาน ก็จะแปลว่าช่วงนั้นเนี่ย งานที่คุณทำหรือว่าผลประโยชน์ที่คุณจะได้เนี่ย คุณอาจจะเจอสภาวะที่กดดันมีดาวอาทิตย์แอนเมตอดก็คือสภาวะที่กดดัน เช่น เคยทำงานสิบชิ้นได้หมื่นหนึ่งคุณอาจจะแบบทำงานสิบชิ้นเหลือ แปดพัน ยกตัวอย่าง หรือคุณทำงานไปแล้ว เขาอาจจะไม่ได้เห็นความดีของคุณของคุณทำงานอยู่ในองค์กรแบบเนี้ย เขาก็มองผ่านหรือคุณต้องไปแก้ปัญหางานเก่าๆที่คนอื่นมันทำอย่างแย่ๆไว้ เพราะว่าอิทธิพลของดาวเสาร์เมริเดียน มันอันนี้มันก็จะเป็นจุดที่คุณแบบไม่ได้คาดคิด หรือคุณอาจจะต้องมีการติดต่อ เรื่องของงานผลประโยชน์บางอย่างที่ คุณเองอาจจะต้องเหนื่อย เหนื่อยเพราะว่าอิทธิพลอย่างที่บอกอ่ะ เอ่อ ตัวนี้ก็คือ จุดเจ้าตาโหนดโหนดโหนดก็คือความสัมพันธ์กับดาวอังคาร ดาวอังคารก็คือกิจกรรมที่คุณเรียกหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่นคุณอาจจะต้องเข้าไปแก้ปัญหา หรือว่ามีเรื่อง มีเรื่องที่คุณแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ จากคนที่คุณแบบ คุ้นเคย คนที่เราแบบผูกพันแบบเนี้ย เช่นลูกค้าประจำหรือว่าเจ้านายหรือว่าเพื่อนที่ ทำงานร่วมกับตัวของเรานะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ตัวคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉะนั้นคุณต้องทำเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดี เพราะว่าอิทธิพลของดาวพุธเนี่ยก็คือการติดต่อ เอกสารสัญญา คุณจะได้ไม่โดนใครโกง เพราะว่าจุดเจ้าตาโหนดอยู่ในราศีมิถุนด้วย จุดเจ้าตาจันทร์ก็อยู่ในราศี มิถุนก็คือเรื่องของการติดต่อ คุณต้องดูเอกสารให้ดีคือ ดูให้รอบคอบ ไม่งั้นคุณอาจจะเสียผลประโยชน์มากมาย อันนี้คือเป็นข้อดีของคนที่เป็นสมาชิกช่อง คุณได้ดูคลิปนี้ล่วงหน้าก่อนคนอื่นเนี่ย สามสิบวันบวกๆนานมาก คุณมีโอกาสได้เตรียมตัว นะ ก็ แล้วก็ถ้าเป็นนี่คือด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นด้านลบเรื่องความรักก็จะแปลว่า ช่วงนั้นนะความรักความสัมพันธ์ที่คุณ ติดต่อคนที่คุณคุ้นเคย คุณอาจจะเจอกับ ปัญหาบางอย่าง ก็คือดาวอังคารก็คือกิจกรรมที่คุณอาจจะมีการทะเลาะกัน หรืออาจจะ มีคำพูดที่แบบว่าไม่เข้าหูกัน หรือนัดกันแล้วก็อาจจะแบบไม่มาตามนั้น ก็จะเป็นจุดที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า เสียความรู้สึกหรือว่าแบบ ไม่ไม่ค่อยอยากจะคบกับคนประเภทนี้ หรือว่า เป็นสิ่งที่คุณผิดหวังมากๆนะอิทธิพลดาวเสาร์ ก็คือข้อจำกัด อันนี้เนี่ยคุณก็ต้องระวัง ไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะเสียของรัก หรือว่า คุณจะเสียผลประโยชน์มากมายมหาศาลจาก สิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิด เพราะว่ามามาแบบฉับพลันว่าอิทธิพลของดาวยูเรนัสแล้วก็ดาวอังคาร ดาวอังคารที่มันสู่รังสีรวมกับจุดเจ้าตานก กิจกรรมที่คุณจะต้องมีเรื่องของคนที่คุณคุ้นเคยผูกพัน อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็น เอ่อ เรียกว่า คุณต้องระวังมากๆนะ เราจะได้ไม่สูญเสียของที่เรา ถูกใจ แบบไปง่ายๆ ก็ สุดท้ายนี้แบบ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ สมาชิกช่องนะครับ ที่คุณสมัครสมาชิกช่องรายเดือนผมนะครับ คุณคือ ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง คลิปดีๆที่ผมแบบขยันตั้งใจทำ แล้วก็ ผมขอบขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจจริงๆ ถ้าไม่มีคุณ ผมก็คงอาจจะไม่ได้ขยันทำคลิปบ่อยขนาดนี้ นะ เพราะว่ามีคนรอดูคลิปเราอยู่ แล้วก็ ก็ สำหรับ คนที่มาฟังครั้งแรกอาจจะงงฟังหลายๆรอบ คุณจะเกิดความเข้าใจนะครับ เพราะว่ามันละเอียด สำหรับ คนที่ไม่ได้เป็นแบบสมาชิก คุณก็ได้ดูคลิปนี้ คุณอาจจะได้ดูคลิปนี้ช้าหน่อย เพราะว่า สมาชิกช่องเนี่ย เขาจะได้ดูก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วันบวกบวกบวกลบแบบนานมาก ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณสนใจที่คลิปนี้ คุณชอบคุณก็สมัครสมาชิก ก็คือคุณจะได้ดูคลิปแบบ ในคลิปจะไม่มีโฆษณาที่แบบมา อาจจะขัดจังหวะนะ คุณได้ดูแบบชิลๆ จะดูกี่สิบรอบก็ได้ ดูกี่ร้อยรอบก็ได้ได้หมด มันคุ้มคุ้มค่ากับผลประโยชน์ที่คุณจะแบบ ปกป้องผลประโยชน์ของคุณไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักดีๆนะ สำหรับ คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก คลิปนี้คุณจะได้ดูก่อนล่วงหน้าประมาณสัก สามวันเจ็ดวันบวกลบ แต่ก็ก็ต้องรอรอให้สมาชิกเขาดูแบบ ดูไปก่อน เพราะไม่งั้นเขาก็จะน้อยใจเขาก็จะไม่เป็นสมาชิกช่องผม นะ คราวนี้เนี่ย เอ่อ สำหรับใครที่กดทิ้งไปไม่ได้ฟังมาถึงตรงนี้เขาจะ อาจจะไม่ได้รับข้อสรุปสุดๆตรงนี้ท้ายคลิป คือ จุดที่จะสรุป สมการนี้วันที่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นด้านบวกมากเพราะจุดที่มันสุดรังสีเนี่ยมันอยู่ในราศี เอ่อตุล ตุลก็คือเรื่องดาวศุกร์แล้วคุณก็เจอดาวศุกร์ก็คือดาวศุกร์สองครั้งละ แล้วก็มาแบบฉับพลันพายุพิกัดของดาว เอ่อยูเรนัสราศีกุมแล้วก็จุดเจ้าตาจันทร์คุณจะได้เจอของที่คุณถูกใจ เพียงแต่ว่า อาจจะมีข้อจำกัดบางอย่าง เพราะอิทธิพลดาวเสาร์ แบบได้เงิน แต่ว่าอาจจะต้องทำงานมากขึ้นหน่อย หรือว่าอาจจะเจอความรักที่ดี แต่ก็อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เป็นคนที่อยู่ห่างไกลคุณให้กำลังใจคุณแบบเนี้ย คือแนวโน้มมันจะเป็นด้านดีค่อนข้างมาก นะ แต่ก็อย่างว่าอย่างที่ผมบอกมันอยู่ที่ดาวกำเนิดของคุณด้วย ว่าโครงสร้างเป็นแบบไหน นะ โอเคไหม ใครไม่เข้าใจอะไรก็ถามได้นะ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ ยังไงใครชอบก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ผมขออวยพรให้คุณประสบกับความมั่งคั่งความสำเร็จนะ ในฐานะที่กด กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ นะ แล้วก็ผมก็ฝากช่องใหม่ไว้ด้วยนะ ช่อง Uranian Scarlet เป็นช่องที่ดูฟรีนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อ่านตามวงโคจรดวงยูเรเนียนนะครับ คุณผมก็จะแปะลิงก์ไว้ คุณก็กดเข้าไปดูแล้วก็กด Subscribe ติดตามได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอให้นะครับ คนที่ฟังถึงตอนท้ายเนี่ย ผมขอให้พลังที่ดีนะครับ สถิตอยู่กับทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันอุปสรรคความยากลำบากไปได้ด้วยดี เงินทองเต็มกระเป๋านะครับ แล้วขอให้เจอความรักดีๆนะครับ คนดีๆที่จริงใจกับเรานะครับ แล้วกลับมาฟังคลิปผมดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ย อันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม สี่สิบห้า องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม เก้าสิบ องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชายเนี่ย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวงยูเรเนียนเนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิด คือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิง อันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่าย แล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ย เขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ย มันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็น ภรรยาที่ มีโอกาสเลิก หรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันทร์เนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่ เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ย ก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดส ดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจน เพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามโยงเนี่ย แล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ